ตอนนี้กระบือในเวทีมีทั้งหมด10ตัว
นะครับครบแต่ว่าลองเช็คดู มีผู้ใดว่าท่านได้ใจท่านนายอำเภอจบจับฉลากก่อนตอนนี้ ยกมือครับยกมือยกมือเร็ว แจกไหนไหน อย่าให้สีเหมือนกันนะ
ผู้ใดอ่ะ
สีเหลืองได้ แบ่งให้ดีไปคนละครึ่งอ่ะไปฝั่งนู้นอ่ะ มาเข้ามาเร็วผู้ใดอยากได้อ่ะ เอาผมจับเลยเอาเสือเลยครับ74รับเสื้อสวยๆจาก
สีอะไร
สีฟ้าครับ74ครับ พี่บอก
อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับสีฟ้าจะมาแล้วครับ
รับเสื้อสวยๆจากพี่ศักดิ์ไง
เมื่อกี้ยืนจับจูงควายอยู่ไม่ใช่เหรอยัง
เสื้อ สีนั่นเราอยู่ไหน ครับผมเอาพี่เอานี่ยกเองนี่ยกเองถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ยกมอบด้านล่างก็ได้รูปนี้ ไป ถ่ายรูปให้หน่อย
เรียนคณะกรรมการครับในรุ่นนี้มีกระบือทั้งหมด10ตัวนะครับหมายเลข9จะไม่มีนะครับท่านคณะกรรมการ หมายเลข9
อำเภอไหนพี่กันทราหรือเปล่า
กันทราสิครับ
สีเขียวตองอ่อนครับหมายเลข20ครับ หมายเลข20ห้องโว้ยทั้งคุณมันเฉียด <laughs> มีรางวัลไก่เคียงบ่ เอ้านี่ไงนี่ไงมาแล้วลูก
สีเหลือง
อ๋อสีเหลืองเพิ่งแจกไปเมื่อกี้ลูก อันนี้รอรับวัวเลยตัวนี้ไม่เป็นไรน้องมีจิตใจอยู่แล้วมาหน่อยเอามอบให้น้องเลย ลงมาเลยลูกมาเอาเลย เพราะว่าเรามาแจกอยู่แล้วนี่มาเอาเสื้อให้น้องหน่อย มันใหญ่ไปหาตัวเล็ก หาตัวเล็ก มีไซส์ยังไงเนี่ย
เสื้อตัวไหน
ให้น้องเลย
ตัวเล็ก
กล้าแสดงออก
นี่นะนี่แหละนี่แหละตัวเล็กนี่ XL ตัว
ให้น้องเลยน้องกล้าแสดงออกแต่ว่ารอจับยังไม่ใช่นะน้องโอเคขอเสียงปรบมือหน่อยครับ อันนี้เขารอบ
เข้ารอบนะครับ
แต่ว่ามีรางวัลชมเชยอีกนะครับ
ครับ ก็คณะกรรมการได้พิจารณาเลยครับในลักษณะต่างๆนะครับตอนนี้ก็ มีหมายเลขที่จะอยู่ต่อนะครับ ครับ ถ้าผมอ่านหมายเลขไหนแล้วก็ให้จูงกระบือไป ตอนนี้อยู่ซี่นี้หรือเปล่าไม่มั่นใจกันนะครับหมายเลข7ครับอยู่ต่อครับยกมือครับ หมายเลข1ครับ หมายเลข8ครับ หมายเลข3ครับ หมายเลข6ครับ หมายเลข11ครับ หมายเลข2ครับ ครับนอกนั้นก็เดี๋ยวเชิญท่านพักผ่อนก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์พันเท่าไหร่นะครับเวทีหน้าก็ แต่มีรางวัลชมเชยจากทางผู้จัดให้นะครับเป็นประกาศนะครับเป็นประวัติของกระบือของท่านนะครับในฟาร์มได้เข้าสู่การเวทีประกวดด้วยครั้งนี้นะครับ มีทั้งหมด7ตัวนะครับที่ยังเหลือไว้ในเวทีนะครับ7ตัวนะครับ ให้เดินนะครับจูงเดินครับน้อง PCR ครับคุณเดินทางนี้นะครับ สอยิ่งเจริญฟาร์มเจ้ายังเป็นน้ำหนาผู้วันแต่คุณ เอาเวียนพลเข็มก็ได้แล้วแต่กระจายหน่อยไอ้จะจุ่มกันไร นะครับครับ กรรมการจะได้ไม่ตาลายนะครับเพราะมันตัวใหญ่เหลือเกินขนาดนี้ก็คือรุ่นอายุไม่เกิน30 เดือนนะครับพี่น้องครับตัวนี้ ยังไม่ใช่ตัวซีเนียร์นะครับยังเป็น อายุยังน้อยอยู่นะครับ2 ปีกว่านะครับ ครับพี่น้องครับเราให้คะแนนในใจเราได้นะครับลองดูซิว่าตัวที่เรารักตัวที่เราชอบตัวที่เราเห็นว่ามันงามจะตรงใจกับเรากับกรรมการไหมนะครับที่เราเลือกในใจเราไว้นะครับ ว่ากรรมการจะเลือกเหมือนที่เราเลือกหรือเปล่าสามารถให้คะแนนในใจตัวเองได้นะครับ นี่คือความภาคภูมิใจของ สัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยของเรานะครับเพราะว่าสัตว์ชนิดเดียวที่วงการปศุสัตว์ไม่ได้นำเข้าจากต่างประเทศก็คือกระบือนี่แหละครับกระบือนี่แหละครับเพราะว่าควายไทยของเรานะครับ เราเลี้ยงโคเนี่ยเราต้องไปซื้อสายพันธุ์จากต่างประเทศมาเลี้ยงนะครับแต่ว่ากระบือนี่ของเราใหญ่สุดนะครับตอนนี้นะครับ
ครับทุกท่านครับ ต่อไปเป็น มิติของการจับฉลากนะครับปีใหม่ครับ รางวัลจากท่านนายอำเภอสดายุทธชัยราชนะครับ ผู้ใดบ่ท่านได้สลาก เร็วๆ ตัวเหลือตัวสุดท้ายเลยเนี่ย ยกมือครับ แสดงว่าได้ครบหมดแล้วเนาะ เชิญท่านนายอำเภอสดายุทธชัยราชนะครับมอบของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องเกษตรกร
รางวัลนี้คือรางวัลอะไรนะ
ใน วัวเลยพี่
ลูกวัวนะครับ พี่น้องครับรางวัลต่อไปเป็นรางวัลลูกโคนมนะครับ
ห้ามมองนะครับท่านนายอำเภอครับห้ามมองนะครับ
ต้องยิ้ม ผู้ได้รับเราต้องยิ้ม
สาวน้ำสาวน้ำ
ใครจะได้ครับใครจะได้ รางวัลลูกโคนมครับ
เอาสีฟ้าครับสีฟ้าพี่ สีฟ้าอ่ะ
สีฟ้าเลขที่ออกได้แก่หมายเลข <laughs> นี่เลข0นะพี่น้อง09ครับ
หมายเลข09สีฟ้าครับเชิญครับ เอา
มีเสียงไอ้จริงเหรอจริงเหรอ
แมนบอแมนบอแมนบอ
ครับอย่ากลับหัวนะถ้ากลับหัว60นะ โอ้คนเด็กคนต้องเท่ว่ะ
ไหนไหนไหน ไหน โอ้
ของแท้
ของจริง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 เชิญครับเชิญครับเชิญท่านนายอำเภอรับมอบ
น้องมารถอะไรมอไซค์มาเลย รถเก๋งอ่ะ
จริง
เอารถเก๋งมา เอาโอเคโอเค เอาไปเลี้ยงเป็นสมาชิกครอบครัว